คือหมากใหญ่แท้
ปาดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เสนอเมนูหมกเขียดเด้อ ผักหมกมุนๆมาจังเขา
พริกเกลือ
ข้าวพริกข้าวเกลือใส่ผักติ้วใส่หัวผักบัวใส่บักพริก ใส่ใบกระเทียมนำ
นี่แหละ มาปรุงก่อน
น้องหลีดก็ออกมาแล้วกำลังตำข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป้าลุง
โดย มาแล้วมาแล้ว พอแล้วร้อยเอ้ย
มาสิตักใส่ ปลาแดก
แม่เฒ่าเป็นคนปรุง
ใส่ปลาแดกก็ได้วะ ปลาแดกปรุงเบิดเลย
ใส่ปลาแดกบ่เฮาก็ได้ มีน้ำอยู่บ่
หาก่อน
มีตัวหนึ่ง บ่ดาวกะ ทาสีพี่น้องเร่งทาสีบ้าน ให้มันแล้ว
ลอง
มันจังบ่เหม็นพี่น้องเอ้ย พออั่นทาสีแล้วก็เปิดประตูไว้บัดนี้ ให้กินสีมันน่ะนะ กำลังซอยกันหมกเขียดพี่น้องเอ้ย แม่ยาก็เริ่มมกแล้วพี่น้องมกเขียด
บ่พอไปตองจะบ่พอเอาไปตองใส่ยังละมุก
เอาไปต้องมาใส่อีกบ่
เอาอีกมุกหนึ่งก็ได้ ตองตัวนี้มันยังหน่อยเนาะ
เด่นได้บ่
โอ้ยบ่ได้
ได้บ่
อีกเอาใหม่ก่อน
ฉีกเอาใหม่ใบหนึ่ง
มันบ่งามจัง
เฮ็ดมกใหญ่เติบได้เพื่อพักเพื่อหยังเนาะ
มันก็โยกลงมันสุก
มกเขียดพี่น้องห้าก็ได้ สี่มก
หามกประมาณ
ประมาณหามกพี่น้อง มกเขียดนี่ก็บ่ได้กินแต่โดนๆแหละ จน
ต้นน้องดีต้นนั้นต้นนั้นจะเล่มตอง
อือ
ยักละหวดนี่ก็ยัก
น้องหลีจนเล่มตองบ่อีหลี
ว่ามันแสะเนี่ย
กำลังล้างโคกพี่น้อง
มันยังแสะสิบ่
เดี๋ยวอีกมกหนึ่ง
มันตอง
เอาไปตองมาเพิ่ม พอพอ พาพี่น้องมาเบิ่งบ่ดาวทาสี ท่านว่าหน่อยก็ยังบ่ทันได้ตื่น อื้อ ก็ไว้บ่ได้บ่ประตูน่ะคือกึ่งกลางกึ่งกลางอยู่ เราทาสีบ้างพี่น้อง ล่มล่มได้ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องว่าเพื่อนงามเพื่อนงาม ทาสีใหม่ๆเด้อนี่ ทากระแล้วใหม่ๆนี่คิ้วกับคิ้วพี่น้อง ปักดุกมานอนยัง พอได้ความทำความสะอาดแล้ว เออเอามาดู เอากระดาษทรายให้พ่อแน่ นี่มาดาเพิ่นกระดงสีพี่น้องเลย
คัดยาก
น้องหลินกับเล่นบ้านน้องหลีกับเล่นบ้านเล็กน้อยพี่น้อง
ถ้าเป่าได้
เปล่าดู ใหญ่เป็นสาวเลย
อืม ที่เป่าได้
โดมาทาสีหน่อยโด เดี๋ยวแล้ว
นั่นแหละลูก
อืมนี่เลยยังตกใจเอง
เฮ้ยยังอีกแล้วโด โอ้
ออกไปเลย ทาสี บานประตูใหญ่พี่น้องเอ้ยวงกบเนาะวงกบบานประตูใหญ่
มันโคตรเหนื่อย
ยังบ่ทันแล้วคักเอาว่าเฮาว่างของก็ได้ได้ตามอันนี้นะ
เอาแล้วพวกนี้
เอาเลย อีโดอีปุ้ย น้องหลีก็เขาไปซุ่มห้องเสาร์อาทิตย์สิออกมานอน
เอามีดมาดูฮะมีด
เอามีดให้พอได้ไหมร้อย มีดทางใด
ได้ว่าผ่างงอๆนะ
อ๋อ
ต้นเช้าผมเลย
ต้นเช้าอยู่ข้างใด
ต้นเช้าหนอกพอดีข้างเช้า
ต้นเช้านอกหลีด ข้างนอก
เมื่อยคัดคัดอะไรก็บอก
โต๊ะบอลใด
สบายดีพี่น้อง ออกมัน คัดเนี่ยจะช้าง
ชี้ใหม่นะบ่ออกบ่นะก็ลือกระลาดนะ บ่ดาว ชี้ใหม่นะพี่ถือกับชี้นะบ่ออกเลยบ่
เอาที่เนี่ยมาใส่ลองดู
โอ้ยสมมาค่ะอีกเลย
พอดีสิท่าบานประตูห้องก่อน จะอุดไล่บอลนี่นะบอลมันกองปองแกงแป้งเลย
เนี่ยเราอ่านได้เลยนะ
อืม อันนี้คืออุดแล้วปะดาวนี่ ปะดาวเพิ่นอุดอันนี้มัน มันโค้งเด้พี่น้อยนี่แหละขอเสียของการใหม่เวลาเข้ามาใส่แล้วมันน่ะนะ มันกระดานไฟเห็ดสูงแน่เพราะว่าย่านบางครั้งมัน ดื้อ เอานั่นเอานี่อัน แย่ อันนี้ก็ใหญ่ จังเทิงได้นี่บ่ได้เฮ็ดต่ำเนาะเฮ็ดสูงเติบ โอ้สีเหลือนบ่นะ หักสีไข่เฮาเบิดเนาะ
เมื่อถึงแล้ว
เวลาจังเอาซื้อ
แต่มันเก็บขึ้นบนสีมันหน่อยแต่มันเอาทางกลาง อยู่แถวปซองหมดแล้ว
อืมสีสีรุดลายได้นี่ ทั้งกลางทั้งน้อยบ่
ก็จะเอาเบอร์ไว้ไว้เอาเบอร์อันสีตัวนั้น ไว้ก็เอา มาเล่นนี่กัน
วันนี้คือคืนพี่น้องทั้งน้องหลีดน้องนัชชาน้องเนย เนนน้อยก็ตื่นแล้ว
เก๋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 
เฮ้ย
เฮ้ย
แว่น
เฮ้ยนะ
เนนน้อย เนนน้อยเป็นหยังที่จะอึกเหรอ จะอึกวะเอออันสบายดี
อาเห
สบายด
อาเหี อาเหเห นี่
เป็นอย่าเขื่อมนะ ป้
วันนี้แม่
มีแข่ง
าพี่น้องเอ้ยมกเขียด
ที่สิบสอง
มีแข่งกับบางครั้ง
สุกแล้วไปที่เรียบร้อยกินกับ
เมื่อนี้มีวันที่
พัก
เหนียว
สิบ
จนมันหมุนหมดเละ
ฮ้อนๆสิบสองบ้าบ่
สอง
หืม
สิบหกวันที่สิบหก
สิบสาม
อะไรมือพูดไป
โอ้เออแขวออกแล้วน้องเนยนะพี่น้อง
ดิดิ่งเขียวดีดีดีฮะ เออมันมันดุดบุดหลุดมาฉันละ
อืม ออกจากเหล่มเลย ได้เหล่มเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ออกไปเบิดปาก
เพื่อมาแนมเบิ่ง
นะ
นี่ก็มี
เลย
จับ
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยอาหารกับ
สวัสดีป่า
เมนูหนึ่ง
พี่
ลูก
จบเลย
พี่น้อง
ป่าลูกไปไหนจ้า
อย่ามาช่วยกันว่าพี่ไง
เร่งภาษีนี่ก็
โอ้ย
ยังมีเวียกอยู่พี่น้องเอ้ย หลายอย่าง
อย่ามาทำลายอย่าจังไว้เด้อ
โอ้ยหมวกมันหน่อยเลยฮะเว้ย
ใส่หญ้าวะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
มุกเขียดจำก็แกงเขียดมีน้ำ มันบ่หัวเลย
มีขาวกันเด้อ ขาวกันเด้อ โอ้จะออกผิดว่ะ ไม่ฟังเลย เอาไปแกงเขียวอ้วนเพิ่นละ
แม่เราเห็นถ่ายเลยนะ
อืมว่ามัน
บางอันกับแม่
น่ะ ปึ๊บ
เขาเห็นถ่ายอะไร
เป็นได้แซ่บบ่หมกเขียด แซ่บบ่ กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
อืมนั่นแหละ
เออเอาพูดแม่ อืมน้ำมันเหี่ยบ่หมอ
อืม
เบิ่งยังเนาะ
เราบอกกันมาห้าบ่ง
เบิ่งสิมันผิดบ่เรา
รู้จัก เลย
เฮ็ดอยู่บ่
ได้ อยากย่องย่องแล้วหัว
คือเพชรตามเจียวันคือได้ยินมันเป็นหูอยู่
น้องว่า
คือค่ะ
ลายเลยของเนาะ
ธรรมดา
อืม
เด็กมาส่งเรา
งงอยู่บ่ฮะ
ใส่แต่วันเป็ด
แต่แต่ว่าคือพูดอันนี้
อาจใช่มาบ่มาเลย
พูดในที่มากก็กูประถากันอยู่พุ่น มันจะไปทางใต้อีกพุ่นไปทางนั้นแล้วไปทางพุ่นก็เคยว่าเรื่องก็ตั้งใจนั่นแหละ จะไปเรื่อนไป เป็นสามเหลี่ยมยาวนะ
เคยมางานร้ายใช่ไหม
อืม มาหายใช่แล้ว
อะไรอ่ะอืมตะกี้ใช่มามาปั่นเครื่องที่มาเลยละ
ปั่นเครื่องให้ปั่นข่าว
ปั่นเขา ว่าปั่นเครื่องเอาผิด
เปิดปาก
<laughs> บอกปากเลย บูบูอยู่
คนเดียว เฮ้ยฟังลิ้น
มันเพิ่นได้นอนแล้วก็อืมเฮ็ดไปจังนะ นาน เพิ่นได้นอนเพิ่นก็นอนเฮิงเด้อ
มากินพี่น้อง
ไปลูกลูกมันกินปะ
แล้วก็แล้ว บ่อยาก
แล้วคนมันเห็นมันเพชรก่อน
นถนอมมาจนหวนในบัดเอาพริกเผ็ดคือมันพริกที่กินแล้วบ่เปลือง
อืม
จำจุด
เอาพริกเปลืองคือมันพริกที่บ่เผ็ดนำ
ละลายเนาะ
แต่หลาย
พริกน้ำหมอกอ่ะ
อืม
วางพริกขาวนี่เพชรคือต้นเนาะ
มากินงานมันเพชรอยู่แล้ว
ถ้าพริกสามเดือนน่ะบ่ปานใด
อืมเคยเห็นยังวันนะมันปีเลย
เพชรเอาบ่แซ่บ
ปากมันนั้นไปจะสร้างเลยเนาะ นี่นี่
อืม
นอนดึกแท้เลย
เป็นจะแพงอ่ะ แพงแพงเขาเป็นจะช่าง เป็นจะแพงเขาเป็นจะช่าง
กำหนดนอนเพิ่นน่ะต้องสองโมงขึ้นไป จังนอนได้อันนั้นทำสองสามสองทุ่มสามทุ่มนี่โอ้ยบ่มีนอนแล้ว
เล่น
เละนะ
เบิ่งแล้วมันฟิวเลย
หรือที่ปั่นเขากัน ปั่นเขาแบบ
เอาเฮ้ย
ก็เลยผัวกับผัวป้าหา
อืม
ป้าไปคอยจะเฮ้ย
อื
<laughs> ข่อยมากินอะไรนี่เลย
ม
บ่ได้ผัวว่าไปหายก็หายแล้วเหรอ
ไม่อยากจะปั่นไม่อยากปั่นอะไรแบบ
ไปเองแล้ว
ไม่ไม่อยากปาเองบ่
เอาทั้งที่มันแบบอันตั้งแต่มันใหญ่กับ เจ้าเขาสองคนนะ
ปุ่นเอาแค่ที่ป้าแหละ แค่ป้าแหละขาย
อ่ะ ลาลาลา แต่ไม่ไงบ้างเขาให้กันก็
ก็เองแล้ว ก็ยังเขาเลย
เอาแม่แม่แม่เราปั่นแบบอะไร
อืม
ที่การให้แม่งานงานปั่นจับปั่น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 
แม่ไม่ได้แบบจ้า แม่เลยมันบ่
พ่อบ่ลูก
ผ่านหมอได้อยู่ประมาณแปดกระสอบ
ไอ้บ่ ไอ้บ่มาเขียนน่ะ คือพ่อ
พอแล้ว
ไปกระสอบ
เอากินเบิดแล้ว
ไปกระสอบก็ยังเดินทางนะ เงินเราไปประมาณ
ว้าแต่ลูกกูโผล่ปุ๊บมา จะช่วยหม้อเลยที่ห้างข้าวขนาดกอง โอ้หมอนี่ ถือไม่ได้ เพื่อนอย่างคือมาดื้อแต่
กวนกับเขา
เนื้อ ดื้อแห้ง ดื้อ มันเช้าหันมอนคือแล้วกับไปหาได้มัน มันหนาวแห้งแล้วนี่ก็หนาวแห้งแล้วนี่
เพื่อนมาเขามาลำบากแล้วนะ
ส่วนนี้มันหายไปจากเมื่อ นัวออกมา
เออไม่ได้แล้ว
เขาเฮียน
นั่นแหละอัน ของเพื่อนแล้วก็ เรื่องเพื่อนมันแล้วก็ไปหาแม่มัน แม่มันก็เอามาลาแม่มัน
ใส่ถูก
แม่เพิ่นอยู่ใต้บ่
แม่ก็ช่วยเอาลามันนั่นเรื่องให้ อันนี้แล้วให้ว่าเอาเลยเหรอค่ะ
แม่มาหาว่าห้องชายก็แหละ
ให้เลย
อ้าวคือ
โอ้ยว่ะ
เอาบ่เมื่อนะ แม่โอ้ยผมแน่
พอแล้ว ย่าอย่าเอาสิเรียกเสีย อันนี้ก็คือยิ่งคือคัตเตอร์นี่
อีตามันก็อยากติด
ดูหยาดกันแก
พ่ออันพ่อแม่ย่างกลับไปบอกแม่เอาลูกชิ้นมาให้บอก
อืม อืม เอาเว้ย
เอ้า มาใส่หมวก
ไว้ให้แห่บ้าง
ใส่หมวกคือเท่แต่หือ
แย่นะ ให้
เนยก็คือกันนั่นแหละ
ต่างกันเด้อก่อน เป็นยังไง
คือเรื่องมาแต่ว่าหลงยังมัวอยู่
หมดเสียมากนะ ลมยังหัวเธอได้กับเพิ่นนั่นน่ะมันอยู่ที่
กูลูกกูเอาแค่สตาร์ไหนแหละลูก หาดึงมาใส่นาเจ้าของโอ๊ย บ่ได้บ่ได้ตัวนี้
เพิ่นน่ะยังกันย้อมใส่หนาเบิด
แล้วบางในแพร่ขาใกล้บ่ได้ พูดตด ตด
หาน้ำจดน้ำเนาะ
โอ้
อืม
โอ้โอ้แค่แค่ขอน้ำแค่น่ะยังไปศาสนาตัวเอง อืม
เนน้อยเจ้าปัญญา เนน้อย อืม
เออคือดื้อเลย
ดื้อๆที่ขามันเลย พอกันใหม่พี่น้อง
อาตีขาเปลี่ยนเลยเอาคนดื้อ